สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะ Chainsaw Man ในตอนที่ 166 กับ 167 นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่า 2 ตอนนี้เป็น 2 ตอนที่ค่อนข้างจะอีหยังวะมากๆนะครับผมนึกว่าอ่านโดจินอยู่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยภาพรวมเนี่ยครับก็คือพวกเดนจิมิทากะคิกะแล้วก็พวกแบบตัวประธานนักเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้มาจับกลุ่มกันนะครับผมแล้วก็ตามหานายูตะเพราะว่านายูตะได้หายไปเดนจิก็เป็นห่วงนะครับผมซึ่งเดนจิบอกว่าถ้าเกิดไม่เจอนายูตะเนี่ยเขาจะไม่ยอมแปลงร่างแล้วก็ต่อสู้กับทุกคนทุกคนก็เลยต้องมาช่วยเดนจิตามหานายูตะให้เจอนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาก็อยู่บนรถไฟนะครับผมกำลังเดินทางไปร้านอาหารเพื่อกินข้าวกัน แต่ทว่าเดนจิของเราเนี่ยกลับมีจิตใจที่เศร้าหมองห่อเหี่ยวนะครับคาตานะแมนก็เลยแนะนำให้เดนจิไปตีกระบี่นะครับผมเพื่อที่จะปลดปล่อยแล้วก็กลับมาปึงปังแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งคาตานะแมนได้บอกเดนจิว่าฉันน่ะมีร้านลับสุดเด็ดอยู่เดี๋ยวจะพาแกไปทำให้มันจบๆซึ่งเมทากะที่ได้ฟังแบบนั้นก็หยีนะครับบอกว่ามาพูดเรื่องแบบนี้เอาตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้เดนจิเนี่ยเขาอยู่ในสภาพจิตใจที่ย่ำแย่สุดๆเลยนะใช่ไหมเดนจิซึ่งตอนนี้เดนจิของเราเนี่ยก็ทำหน้าแบบเหมือนสนใจคำชวนของคาตานะแมนนะครับผมที่จะพาไปตีกระบี่ซึ่งเมทากะที่เห็นสีหน้าของเดนจิมีความลังเลเนี่ยก็เลยได้ย้ำเดนจิไปว่าจะไปหานายูตะจังไม่ใช่เหรอเพราะงั้นพวกเราเนี่ยถึงจะไปกินข้าวเพื่อเติมพลังกันไงซึ่งเดนจิก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่กนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าช่วงนี้สงสัยเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ช่วยตัวเองเลยเพราะไม่ได้ช่วยตัวเองมานานเนี่ยก็เลยทำให้จิตใจแล้วก็ร่างกายมันไม่แข็งแรงมันเป็นเรื่องแบบทางกายภาพตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะเมทากะก็ถามว่านี่นายหมายความว่าอะไรเนี่ยทั้งที่ฉันแล้วก็ทุกคนอุตส่าห์เป็นห่วงนายพยายามช่วยเดนจิเนี่ยตามหานายุตะมาตลอดแต่ว่าเดนจิกลับมาคิดเรื่องทะลึ่งตึงตังแบบนี้เนี่ยนะเดนจิก็เลยได้เถียงกลับไปว่าการช่วยตัวเองหรือว่าการปลดปล่อยเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาหิวข้าวก็ต้องกินง่วงก็ต้องนอนผู้ชายเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละจริงไหมเมทากะก็เลยได้ชี้นิ้วด่าเดนจิไปนะครับว่าเร็วที่สุดเลยไอ้สามัญสำนึกไม่มีนายเนี่ยไม่เป็นห่วงนายุตะเลยเหรอเดนจิก็ได้เถียงกลับไปอีกว่ามันก็ต้องห่วงแงอยู่แล้วสิแต่ว่านะตอนเนี้ยทางร่างกายของฉันเนี่ยการขจัดความต้องการทางเพศออกไปเนี่ยมันก็สำคัญมากๆเหมือนกันมันเป็นเรื่องแบบทางวิทยาศาสตร์เลยนะเธอเนี่ยรู้หรือเปล่าซึ่งพวกเขาก็เถียงกันนะครับผมเรื่องแบบความหงี่นะฮะของเดนจิว่าตอนนี้ที่เดนจิรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวเนี่ยอาจไม่ได้เป็นเพราะว่ามาจากห่วงนายุตะหมาตายแมวตายนะครับผมแต่ว่ามาจากความหงี่ของเขาตอนนี้คาตานะแมนได้พาเดนจิมาถึงยังซ่องกระบี่นะครับผมแต่ว่าซ่องเนี่ยได้พังไปแล้วเพราะว่าเหมือนปีศาจมาสู้กันจนร้านเนี่ยพังไหม้อะไรไปหมดแล้วนั่นเองซึ่งเดนจิที่เห็นว่าร้านพังไปแล้วเนี่ยก็ทำสีหน้าแบบสิ้นหวังเลยนะครับผมและในตอนนั้นฝนก็ตกมาพอดีแต่ทว่าเดนจิกลับล้มตัวลงกับพื้นนะครับพร้อมกับบอกว่าเวลาแบบนี้เนี่ยฉันมัวมาคิดอะไรกันอยู่นะทั้งหมาแมวที่ตายไป นายุตะที่หายไปแต่ฉันเนี่ยกลับมาคิดเรื่องแบบช่วยตัวเองเนี่ยนะฉันน่ะอยากจะเป็นเชนซอแมนเพื่อที่จะได้รับคำชมได้รับการยอมรับความจริงเนี่ยฉันก็แค่อยากเป็นคนที่เนื้อหอมอยากมีเซ็กเยอะๆเท่านั้นเองทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากไอ้จูของฉันมันเป็นความผิดของไอ้เจ้าเดนจิน้อยฉันไม่สามารถต่อต้านมันได้มันทำให้ทุกอย่างรอบตัวฉันเนี่ยต้องพังพินาศไปหมดไอ้บ้าเอ้ยแล้วเดนจิก็ฟูมไฟนะครับผมกับอาการความหงี่ของตัวเองที่ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ควรจะมาคิดเรื่องพวกนี้นะครับผมเขาควรจะเป็นห่วงนายุตะนะครับควรแบบเศร้าเสียใจที่หมาแมวตายแต่ทว่าเดนจิเนี่ยกลับมีความรู้สึกแบบมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเดนจิเลยคิดว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าพิกาจูของเขานะครับเขาไม่สามารถควบคุมพิกาจูของเขาได้ซึ่งในตอนนั้นโยรุก็ได้สลับตัวกับมิทากะขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกับเดนจินะครับว่านายเนี่ยไม่ต้องการแล้วสินะไอจูของนายนะถ้าเกิดว่านายไม่ต้องการแล้วงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตัดให้เองตามฉันมานี่สิแล้วก็จบไปนะครับสำหรับ Chainsaw Man ในตอนที่ 166 และ Chainsaw Man ในตอนที่ 167 ก็จะเปิดมาที่เดนจินะครับที่ได้เดินตามโยรุมาที่ตอกซอกซอยแห่งหนึ่งซึ่งโยรุเนี่ยก็ได้ไปหยิบเศษเหล็กชิ้นหนึ่งมาแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นมีดนะครับผมซึ่งโยรุบอกว่าเนี่ยแถวนี้มีมีดตกอยู่พอดีเลยถ้าเกิดว่านายไม่มีไอจูเนี่ยก็คงแบบคิดได้เป็นผู้เป็นคนอะไรแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมงั้นก็เอาไอจูนายออกมาสิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตัดมันเองเดนจิของเราเนี่ยก็หน้าเหวอเลยนะครับว่าเอาจริงดิเธอเนี่ยจะทำมันจริงๆเหรอโยรุเลยบอกว่าก็นายเนี่ยจำเป็นต้องตัดขาดจากอารมณ์ทางเพศไม่ใช่หรือไงเดนจิก็ย้ำอีกนะครับว่าเอาจริงงั้นเหรอโยรุเลยบอกว่าแกนี่มันดื้อด้านจริงๆเลยเอาไอ้จูออกมาเดนจิก็ได้ถามกลับไปว่าจะให้ฉันเอาออกมาตรงนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเธอเห็นไอ้จูของฉันเนี่ยเธอก็คิดจะตัดมันจริงๆเหรอซึ่งโยรุก็ขี้เกียจฟังแล้วนะครับบอกเดนจิว่าแกนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยแล้วก็พยายามจะเอามีดเนี่ยไปตัดกระจูเดนจินะครับผมแต่ว่าเดนจิก็ได้ปัดมีดโยรุทิ้งไปแต่ทว่าเมื่อมีดของโยรุตกถึงพื้นเนี่ยในตอนนั้นโยรุก็ได้ทำการเอามือนะครับล้วงเข้าไปในกางเกงของเดนจินะครับแล้วก็ได้จับพิกาจูน้อยของเดนจิแบบเต็มๆซึ่งโยรุก็ได้บอกกับเดนจิว่าความรู้สึกของแกเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่สนขอแค่ฉันเนี่ยได้ต่อสู้กับเชนซอแมนที่เอาจริงแค่นั้นก็พอแล้วถ้าเกิดว่าฉันบีบไข่แกให้เละคามือเนี่ยแกจะนึกเอาจริงขึ้นมาบ้างไหมซึ่งพอโยรุเริ่มบีบไข่เดนจิเนี่ยตอนนี้หน้าตาของทั้งคู่ก็เริ่มแบบแปลกๆแล้วนะครับโยรุก็เริ่มนึกถึงเหตุการณ์ที่เธอกับเดนจิได้จูบกันกลายเป็น feel แบบ erotic นะครับผมตอนนี้โยรุกับเดนจิเนี่ยก็ได้จูบกันนะครับผมซึ่งมือโยรุอยู่ในกางเกงเดนจินะครับผมส่วนปากเนี่ยก็จูบกับเดนจิแล้วก็คึงนะครับผมจูบคึงเป้าจูบกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนสุดท้ายโยรุก็ได้เอามือออกมาจากกางเกงของเดนจินะครับผมและสิ่งที่ติดมือโยรุมาเนี่ยครับก็คือน้ำบริสุทธิ์ของเดนจินั่นเองแล้วก็จบไปนะครับสำหรับ Chainsaw Man ในตอนที่ 167 เรียกได้ว่าวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยนะครับผมสำหรับอาจารย์ฟูจิโมโตะของเรา ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะดูแบบแปลกๆนะครับแต่ผมว่าเนี่ยแหละมันคือแบบเสน่ห์ของงานอาจารย์ฟูจิโมโตะเลยนะครับผมที่แกเนี่ยมักจะเขียนอะไรแบบเนี้ยออกมาได้แบบค่อนข้างดีมากจริงๆซีนนะผมว่ามันดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเริ่มมาจากแบบอารมณ์ของเดนจิที่มีความแบบรู้สึกไม่เป็นตัวเองรู้สึกแบบว่าจิตใจหงุดเงี้ยวอะไรแบบเนี้ยนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นห่วงนายโยตะอะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งก็ห่วงนายโยตะด้วยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแบบอารมณ์ทางเพศของเดนจิด้วยเดนจิไม่ได้ช่วยตัวเองมามันก็เลยทำให้นิสัยของเดนจิเนี่ยดูแบบมีความหงุดหงิดอะไรแบบนี้เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เดนจิของเราจะมีความขี้หงุดหงิดนะครับพูดอะไรเนี่ยก็ใส่อารมณ์ชักสีหน้าอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยแกก็เลยแบบวกเข้ามาในเรื่องที่แกน่าจะชอบอยู่แล้วแหละก็คือเรื่องทางเพศเล่นในเรื่องของแบบซีนอารมณ์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมว่าเป็นเหมือนงานถนัดของอาจารย์ฟูจิโมโตะเลยนะสำหรับไอซีนอะไรประมาณนี้ซึ่งฉากนี้ก็น่าจะกลายเป็นฉากตำนานฉากหนึ่งใน Chainsaw Man หรือว่าอาจจะในวงการมังงะเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะ epic ไปเลยนะครับผมสำหรับการผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดีนะครับเพราะว่ามันก็ตรงตัวคือเดนจิมันก็คามือนั่นแหละครับก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่าซึ่งผมว่ามันมาถึงขนาดนี้คือแบบเต็มไม้เต็มมือขนาดนี้เนี่ยอนาคตเราอาจจะได้เห็นซีนแบบปั๊บปั๊บอะไรกันแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับอาจจะได้เห็นซีนที่มันยิ่งกว่านี้ใน Chainsaw Man อีกหรือเปล่านะครับผมก็มารอดูกันแถมในตอนนี้เนี่ยคือคนที่ทำกับเดนจิน่ะไม่ใช่มิทากะนะครับแต่ว่าเป็นโจรุก็คือเป็นปีศาจสงครามคือเห็นได้ชัดนะครับว่าโจรุเนี่ยพอแบบได้สัมผัสกับหนูน้อยเดนจินะครับโยรุเนี่ยก็เกิดเหมือนอารมณ์บางอย่างขึ้นมาแล้วก็เข้าไปจูบกับเดนจิแม้แต่โยรุที่ดูแบบซึนเดเระมากๆแต่ว่าก็มีความรู้สึกอะไรแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ